เอาปากเป่าสักหน่อยก็ได้นะครับ
อะไรอ่ะ หนาม
จิ๊บ
แก้ว
อ๋อโชว์โชว์โชว์
เทียบอย่าง
เบียร์ห้อง เบียร์
นั่นน่ะกินเบียร์แล้วบอกเก็บขวด
นั่นน่ะนั่นน่ะว่างกล้วยน่ะ
ดี สุดๆเลยครับดึงสุด
แต่แต่ไม่ใช่เรื่องเอาหมอนนะเอามาเจ้าครับเอามาเจ้าครับ
เป็นแก้วหรือเป็นเอาหมอน
แก้วแก้วแก้ว
เอาเอาเมื่อวานมันจะออกสักหน่อยมันจะหัวละ
เท้าหมอนมันเป็นพวก
ยังเส้นน้อยก็กันฮะ
นี่
ใจเยอะๆปวดแขน
น้ำเท้าหมอนเป็นพวกไอ้หนวดแม็กเดี๋ยวมัน นี่เป็นแก้วใครจะเอามาคืน
จริงๆจะเป็นเบอร์สามเก้าแซวเห็นว่า
ตันตันมีอาการตันเดี๋ยวไปเอามาวัดมาได้
กี้ฮะตัวท่านประธานเนี่ย รุดรุดมาถึงฮะเฮียเนี่ย
อ่ะผมผมจะขอยองไปก่อนนะครับ
ครับผมไปก่อนเลยครับ
เลยครับ รถไหนผู้แก้ม
วันนี้เขาจะลงไปพันห้ากว่าคนพอนะพวก
แน่นอนอ่ะถึงบอกว่าไอ้บอบอมึงจังเหมือนกัน
มึงจังก็เหมือนกันละพ่อเหมือนกัน
เดี๋ยวไม่ใช่จะมึงจังมึงจังกับ
ไปก่อนผ่านมูละ
ไปเดี๋ยวเอาเร็ว
ทำให้ดูนี่
ใช่ไหม
อ้าวสามสิบปฏิบัติ
มาดกดักดกดัก
วางปืนเลยวางปืนเลยครับกำยำเลยยำเลยยำเลย
ยำยำ
ซุปสกอตมานะครับ
ครับ